สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวรถ เอ็ม เอ็กซ์ Msx SF นะครับ ในการแต่งงบประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานาน ว่าไม่ได้ไปเที่ยวเลยมีโควิด นี่เราก็มารีวิวรถแทนแล้วกันนะครับไม่มีอะไรถ่ายแล้ว ครับเราก็ เริ่มเลยครับเพื่อไม่เป็นการทำให้คลิปยาวเกินไป เริ่มจากชิ้นหน้าเลยครับ ด้านหน้านะครับอันนี้เป็นชิว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ซื้อมาจากใน อะไรวะ ใน Shopee ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เริ่มจากด้านหน้าไปก่อนครับแล้วก็ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวขาแปลงจับชิวนะครับซื้อ สั่งทำกับร้านอะไรไม่รู้นะลืมนะครับอยู่ประมาณแปดร้อยบาทเนี่ยครับประมาณ แล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นอะไร ที่จับโทรศัพท์นะครับเป็น ของ โฟกัสไหมของ Mototic นะครับ ไม่รู้เห็นไหมครับ อันนี้ซื้อใน Shopee นะครับก็ ร้อยสองร้อยบาทนะครับ นี่ก็เป็น ปั๊มอะดรีนาลีนนะครับ นี่ซื้อมือสองมาก็ เท่าไหร่นะได้คู่หนึ่งมาประมาณ สองพันห้าร้อย มั้งครับ แล้วก็แฮนด์เป็นแฮนด์ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ มาใส่ Msx บวกตุ๊กตาแฮนด์ ทาเกกาวะ รวมกันประมาณ หกร้อยบาทครับ ตกแฮนด์สามร้อยตุ๊กตาสามร้อย แล้วก็ เป็นกระจก กระจกเป็นของ ของอะไรวะของชิคร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่าเนี่ยร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ ซื้อตามร้านทั่วไปสองร้อยบาทคู่หนึ่ง ก็ มีอะไรอีก มีไฟเลี้ยว หยดน้ำ โฟกัสดิ ก็อันนี้หน้าหลังคู่ เท่าไหร่ประมาณสามร้อยครับตกคู่ละร้อยห้าสิบครับ แล้วก็เป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับ ไม่ไม่ไม่ทั้งคันมั้งเกือบทั้งคัน หมายถึง รวมกันก็ประมาณ ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับราคาประมาณปีที่แล้วนะครับไม่รู้ว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่ นะครับมีรอยครับล้มแปะมา นี่ สามจุด มีรอยนิดนึง แต่ก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวค่อยซ่อม ดีตอนนี้ใช้ขับแก๊ปนะครับเลยยังไม่ซ่อมกลัวล้มอีกสักรอบอยู่ ก็ใช้ใช้ไปก่อน ถ้าเลิกขับแล้วค่อยซ่อมได้กัน แล้วก็ไล่มาต่อนะครับ ต่อไปมีอะไรวะ แล้วก็มีนี่ครับสวิตช์ไฟ ต่อไฟหน้าครับเปิดปิดเอาแล้วก็สวิตช์ไฟ เอ่ออะไรนะสปอตไลท์ อันนี้ก็ทำมาประมาณห้าร้อยรวมช่าง นี่ครับ แล้วก็นี่นะครับอีกข้างนะครับเป็นคู่กันนะครับ แล้วต่อมาก็นี่ครับพอดีเจอเลยครอบโซ่เราลิ้นใสนะครับ ตัวนี้เป็นของ จี ที Product ซื้อมาเท่าไหร่ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนั้น สั่งใน Shopee ก็มา ต่อใกล้ๆนะครับก็ มียางหน้านี้เพิ่งเปลี่ยนเลยเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบ กับเบอร์หนึ่งร้อยสามสิบนะครับหน้าหลัง แล้วก็นี่ครับมาด้านล่างต่อลืมทางนี้ ก็จะเป็นปั๊มอะดรีนาลีนเบอร์ อันนี้ไม่ใช่ดิเขาไม่เรียกเบอร์เนาะเขาเรียก ซีพอตนะครับ กับจานเบรก อาร์ ซี บี นะครับของ Racing Boy อาร์ ซี บี ครับคู่นี้ก็ตกประมาณ สองพัน ครับ แล้วก็จะมีคู่หลังด้วยครับ คู่หลังก็เป็น ของยี่ห้อเดียวกันครับอะดรีนาลีนกับ Racing Boy ก็ โอ้ประมาณ ด้านหลังจะถูกกว่าด้านหน้าหน่อยก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นี่แหละมั้งครับ ครับแล้วก็เป็นตัว arm นะครับอันนี้ arm เป็นของอะไรไม่รู้นะครับซื้อมือสองมาได้มาพันกว่าบาทครับ แล้วก็เป็นโช้ค วาย เอส เอส ตัวเลเซอร์ นี่ก็ได้ประมาณ สามพัน สามพัน กว่าบาทครับตอนนั้น ก็เป็นการดีดงานสร้างมั้งครับ อันนี้ได้มา มือสองได้มาหกร้อยบาท แล้วมีอะไรอีก หาก่อนนะครับ อืมนี่ก็มีนี่นะกระเป๋าแก๊ป <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ใส่ไว้ขี้เกียจถอด ว่าเดี๋ยวบางทีไปทำจะได้ไปเลย มาดูนี่ครับอันนี้เป็น กล่อง แบ็คไท อันนี้กี่ลิตรวะนี่ประมาณสามสิบแปดลิตรมั้งครับ ถึงไหม ไม่ถึงมั้ง ไม่ถึงไม่รู้ประมาณสามสิบกว่าๆเนี่ยครับ อันนี้ได้มาประมาณ สามพัน นะครับรวมแร็กด้วยนี่ครับอันนี้คือแร็ก นี่คือแยกกันมานะครับกล่องก็ต่างหาก นี่ก็เป็นเบาะ เบาะนี้เป็นเบาะของอะไรที่จริงมัน เป็นเบาะอะไรไม่รู้ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ แต่ราคามันอยู่ประมาณ สองพัน บาทครับแต่พอดีหนังเก่ามันขาด ก็เลยเอาไปหุ้มใหม่ ก็เป็นอันนี้เขาเรียกหนังอะไรไม่รู้ครับเห็นกำลังฮิตก็เลยหุ้มเป็นสีแดง ก็มีอะไรอีกวะหมดยัง ไอ้นี่ นี่ก็เป็นครอบเครื่อง ครอบแข้งของ เอช ทู ซี นะครับของ Honda ตรงรุ่นเลย อันนี้ถ้ามือหนึ่งมันเท่าไหร่ มันอยู่ประมาณ หลายพันเลยนะครับจำไม่ได้แต่ที่ว่าราคามันขึ้นขึ้นลงลงงั้นขอไม่บอกราคาแล้วกันครับ แต่ว่าก็ประมาณพันสองพันอัพอยู่แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่ อืมหมดยังฮะ โชคก็ไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอันนี้ อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรโครงถัก โครงถักเป็นมือสองเอามายึดใส่ไฟ สปอตไลท์ก็เลยซื้อมานะครับอันนี้ก็ได้มา สามร้อยบาทครับเอามาทำสีเองสังเกตได้จะเก่าแล้วสนิมขึ้น แต่ว่าเอามา ใส่เฉยๆใส่เป็นประโยชน์ไม่ซีเรียส แล้วก็มีอะไรอีก อืม นี่ไงเล็กๆน้อยๆเอาแล้วกัน จุกลมครับอะไรยี่สิบบาท แล้วก็เป็นไล่น็อตนะครับพวกน็อตน็อตเลดสีไทเท แหวนรองน็อตอะไรรวมต่างๆก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับรวมเกือบทั้งคัน อืม โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องอันนี้ให้ดูนะครับว่าด้านในมันเป็นยังไง เอากุญแจมาละ เมื่อกี้เดินเอากุญแจมา ก็เปิด เปิดนี้ครับกดแล้วก็เปิดได้เลย ก็เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ใส่ยาไว้ ด้วย เผื่อปวดหัวอะไร พอดีตอนวิ่งแคปแล้วชอบปวดหัวครับก็เลยต้องพกยาไว้บ้าง ครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดผมผมรีวิวไว้นานแล้วนะครับประมาณเกือบปีที่แล้วนั่นแหละมั้งครับ ถ้าอยากรู้ว่ากี่ลิตรแล้วแบบรู้ละเอียดแบบมาใหม่ๆมันเป็นยังไงก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ โอเคครับก็ คงมีเท่านี้เลยครับ สำหรับ การแต่ง รถของผม อันนี้เขาไม่รู้เรียกอะไรแนวอะไรวะแนวทัวริงมั้งครับ ปกติแนวทัวริงอันนี้ไม่ค่อยมีคน แต่งปกติเห็นแต่งแนวออกซิ่งๆตอนนี้ผมเน้นไปเที่ยวเน้นขับใช้งานผมเลยแต่งแนวนี้นะ โอเคครับก็ เฮ้ยนี่ไงขอดไปหมดอันนึง เอ้าคลิปปิดพอดีเลยเป็นชิ้นสุดท้ายปิดนะ นี่เป็นคัดน้ำมันนะครับของอะดรีนาลินข้ามไปได้ไงวะ นะครับก็ใช้คู่กับ ตัวปั๊มนี้นะ ครับสำหรับคลิปรีวิววันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับก็ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเลยนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ